สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู กระสุนนะครับ ขนาด.38 Special นะครับ เป็นกระสุน อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เป็นกระสุนจากประเทศอิตาลีนะครับ กระสุนจากประเทศอิตาลีนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูว่า มันจะเป็นรูปแบบยังไงนะฮะ กล่องเป็นสีออกเป็นโทนสีม่วงๆนะครับ จะระบุไว้ว่า 38 Special นะครับ 38 Smith and Wesson Special นะครับ ตัวนี้เป็นภาษาอิตาลีนะครับ น่าจะอ่านว่า FIOCCHI นะครับเป็นของอิตาลีนะครับ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ จะเป็นหัว จมูกลูกหัวบอลลูกตะกั่วนะครับ หัวจมูก จะเป็นLRN นะครับ 158 เกรนนะครับ 38 Special กล่องบรรจุ 50 นัดนะครับ จะระบุไว้ว่า 38 Special LRN นะครับ เป็น 38 S&W นะครับ LRN นะ น้ำหนักหัวกระสุนก็ 158 เกรนนะครับ กล่องหนึ่งก็ 50 นัดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะดูว่ามันเป็นรูปแบบไหนนะครับ แต่จะระบุไว้หลังกล่องชัดเจนว่าเป็น กระสุนของอิตาลีนะครับ Made in Italy นะฮะ อิตาลี อิตาลี โอเค เดี๋ยว เรามาแกะดูว่ามันจะเป็นหัวกระสุน ลักษณะยังไงนะครับ กล่องกระดาษนะครับ อ๋อ เป็นถาดนะครับ โอเค เป็นถาด 50 นัดนะครับ นี่ประมาณนี้ เป็นหัวตะกั่วนะครับ ถาด 50 นัด ก็ จานท้ายด้านท้ายกระสุนก็จะมี ระบุ ขนาดนะครับ38 38 Special นะครับ มีตัวอักษร GFL นะครับ ไม่รู้ว่าย่อมาจากอะไรเดี๋ยว รอผู้รู้มาคอมเมนต์ในคลิปแล้วกันนะครับ จะโฟกัส 8 Special 50 นัดนะครับ ก็ นะเป็นลูก.38นะครับ ลักษณะหัวก็ นะฮะ หัวเป็นหัวตะกั่ว LRN นะครับ โค้งมนนะครับ เคลือบ ปลอกสีเงินครับ ปลอกสีเงิน สวยงามครับ จานท้ายนะ 38 Special นะครับ นะฮะ50 นัด ประมาณนี้นะครับ กระสุนที่ นำเข้าจากอิตาลีนะครับ ใครมีข้อมูลความเร็วก็ คอมเมนต์ด้วยนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 800 ฟุตถึง 900 ฟุตนะครับ เพราะว่าน้ำหนักหัวกระสุนค่อนข้างที่จะ หนักนะครับ158 เกรนนะครับ ผมคิดว่าน้ำหนักหัวกระสุนก็ 158 เกรนค่อนข้างที่จะหนักนะครับ ก็ความเร็วก็ผมคิดว่าน่าจะ สักประมาณ 800 ถึง 900 ฟุตต่อวินาทีนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยว รบกวนผู้รู้ คอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ